สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมาอธิบายกันนะฮะว่าโปรโมชั่น Close Beta ของเกม Ragnarok X Generation เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะ หลายคนอ่านแล้วรู้สึกงงมากเลยนะครับว่าได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่เติมใน Close Beta หรือเปล่านะครับ มันก็ยังงงๆอยู่นะฮะ ผมก็พยายามอ่านอยู่หลายรอบ แล้วก็หาข้อมูลใน community ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าโปรโมชั่นนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะครับก่อนอื่นนะครับตัวเกมนะครับได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะ Close Beta วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนะฮะ แต่ด้านขวาล่างมีเขียนไว้นะครับว่าระยะเวลาอาจมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังนะฮะ ไม่แน่ว่าตอน Close Beta เนี่ยอาจจะไม่เจอปัญหาอะไร ก็จะปิด Close Beta เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การ Open Beta เนี่ยมาไวขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ก็ต้องแสดงความเสียใจแก่ผู้เล่น iPhone ด้วยนะฮะ เพราะว่าการทดสอบนี้จะทดสอบเฉพาะระบบปฏิบัติการ Android นะฮะ หรือว่าถ้ามี พี ซี นะครับ ก็สามารถเล่นผ่าน Emulator Android ได้นะฮะ ก็จะจำกัดผู้เข้าร่วมประมาณ สามหมื่น คนนะครับ ทั้งเซิร์ฟเวอร์ ซี เลยนะครับ ทั้งไทย อินโด มาเล สิงคโปร์ อะไรพวกนี้นะฮะทีนี้มาพูดถึงโปรโมชั่นเติมเงินของเกม Ragnarok X Generation กันนะฮะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่จะเติมตอน Close Beta นะครับ เป็นช่วงทดสอบนะฮะเขาจะเขียนว่าช่วง Close Beta เนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เวลาเที่ยงตรงนะครับ ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม เวลาบ่ายสามโมงเย็นนะฮะ โดยการเติมเงินในช่วง Close Beta นะครับ ทางเกมก็จะ record ข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็จะคืนทั้งหมดในช่วง Open Beta นะฮะ ทั้งโบนัส แล้วก็ทั้งสิ่งที่เติมไปนั่นเองนะฮะ โดยการเติมเงินในระบบเกม Ragnarok X Generation นะครับ เราเสียเงินบาทเข้าไป แล้วก็จะแลกเปลี่ยนเป็นเพชรฟ้ากลับมาให้เรานะครับอันนี้เป็น rate ราคาของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงเป็น rate ราคาเป็นบาทนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น rate ราคาแบบหน่วยเงินเป็นบาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ จะได้ สองพันห้าร้อย เพชรฟ้านะครับ สามร้อยหกสิบ บาทจะได้ สี่พันเก้าร้อย เพชรฟ้า เจ็ดร้อยสามสิบ บาทจะได้ หนึ่งหมื่น เพชรฟ้านะครับ หนึ่งพันแปดสิบ บาทจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรฟ้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทจะได้ สองหมื่นหกพัน เพชรฟ้านะครับ แล้วก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทจะได้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เพชรฟ้านะครับทีนี้นะครับตรงโปรโมชั่นนะครับเขาจะบอกว่าในวันที่เปิด Open Beta นะครับ ในวันแรกเราจะได้รับคืนเพชรฟ้าทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ได้ได้เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นสมมุติคุณเติม Close Beta ไปจำนวน หนึ่งแสน เพชรฟ้านะครับ คุณก็จะได้คืนในช่วง Open Beta หนึ่งแสน เพชรฟ้าเท่ากันนะฮะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็น สองแสน เพชรฟ้านะครับ คือเขาเขียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคืนเท่ากับจำนวนที่เราเติมในช่วง Close Beta นั่นแหละฮะ พอเขียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะงงๆนิดนึงนะฮะแต่ที่น่าสังเกตก็คือเขาจะบอกว่าการเติมในช่วง Close Beta เนี่ยเราจะได้โบนัส Crystal จากการเติมเพชรเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ โดยคิดอัตราส่วน หนึ่ง เพชรฟ้าจะได้ Crystal สิบ เท่านะครับ เป็นโบนัสกลับมาฟรีๆเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าในช่วง Close Beta นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเติมไปทั้งหมด ห้าหมื่น เพชรฟ้านะฮะ ก็จะได้ Crystal สีชมพูเป็นโบนัสให้มาอีก ห้าแสน ชิ้นนะฮะ แต่ทีนี้เขาก็จำกัดไว้นะครับว่าหนึ่งบัญชีเนี่ยจะคืนคริสตัลสูงสุดแค่หนึ่งล้านคริสตัลเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าคุณจะเติมในช่วง Close Beta เนี่ยควรจะเติมแค่ หนึ่งแสน เพชรฟ้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่า สิบ เท่าของ หนึ่งแสน เพชรฟ้าก็คือ หนึ่งล้านคริสตัลนั่นเองนะฮะ ทีนี้มาคำนวณกันนะครับว่า หนึ่งแสน เพชรฟ้าเนี่ยเราจะต้องเสียเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ ก็ให้ดูที่แพ็คขวาล่างสุดเลยนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ จะได้เพชรฟ้าจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นนะฮะ เมื่อซื้อ สอง แพ็คก็จะได้ หนึ่งแสนสองพัน ชิ้นนะฮะ ดังนั้นนะครับก็จะเสียเงินไปทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในการที่จะเติมเพชรฟ้าจำนวนประมาณ หนึ่งแสน ชิ้นนะฮะ ไม่ได้คิดจากการเติมผ่านร้านเติมเงินต่างๆนะฮะ อาจจะถูกกว่านี้นะฮะ ดังนั้นสรุปข้อแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณจะเติมช่วง Close Beta ให้คุ้มที่สุด คุณควรเติม หนึ่งแสน เพชร ซึ่งคิดเป็นเงินประมาณ เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะฮะ ที่จะคุ้มที่สุดนะครับ แต่ถ้าถามผมจะเติมถึง เจ็ดพัน ไหมในช่วง Close Beta ก็คงไม่กล้าเติมนะฮะ คงเติมแค่แบบ พัน สองพัน ประมาณนี้พอนะฮะ ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือจากที่บอกไปข้างต้นนะครับ ถ้าคุณเติม หนึ่งแสน เพชรนะครับ คุณจะได้คริสตัลเป็นโบนัสสูงสุดจำนวน หนึ่งล้านคริสตัลนั่นเองนะฮะ แต่คริสตัลหนึ่งล้านชิ้นเนี้ยไม่ได้มาทีเดียวในวันแรกนะครับ เขาจะกระจายแจกวันที่สองจนถึงวันที่เจ็ด รายละเอียดจะตามนี้เลยนะครับ วันที่สองกับสามนะครับจะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันที่สี่ วันที่ห้าจะให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่หก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันที่เจ็ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ พอพูดแบบนี้อาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมมาทำ calendar ให้ดูนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณเติมในช่วง Close Beta เนี่ยไปจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้เพชรเนี่ยไปใช้ในช่วง Close Beta จำนวน หนึ่งแสนสองพัน ชิ้นนะฮะ แล้วพอปิด Close Beta ปุ๊บ เปิด Open Beta วันแรกนะครับ เขาก็จะคืนเพชรทั้งหมดเนี่ยให้คุณจำนวน หนึ่งแสนสองพัน ชิ้นนะครับ ในวันที่หนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับในวันที่สองและสามนะครับ เราจะได้คริสตัลคืนวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สมมุติคุณเติม หนึ่งแสน เพชรฟ้าใช่ไหมฮะ แล้วก็ได้คริสตัลคืน หนึ่งล้านสูงสุดนะครับ ดังนั้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านก็คือ หนึ่งแสน นั่นเองนะฮะ พอคิดวันที่สอง วันที่สาม เป็นจำนวน สอง วันก็คือจะได้คืนมา สองแสน นั่นเองนะฮะ ส่วนวันที่สี่ วันที่ห้าเนี่ยเราจะได้คริสตัลคืนวันละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น สองวันก็คือวันที่สี่ วันที่ห้า ก็เท่ากับ สามแสน นะครับวันที่หกนะครับ เราจะได้คริสตัลคืนจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งล้านก็คือ สองแสน นะครับ วันที่เจ็ด จะได้คืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสน นะครับ จาก หนึ่งล้าน เมื่อรวมตัวเลขนะครับ ก็คือวันที่สอง วันที่สาม ได้ สองแสน วันที่สี่ วันที่ห้า ได้ สามแสน นะครับ แล้วก็วันที่หก สองแสน วันที่เจ็ด สามแสน ก็จะครบ หนึ่งล้านพอดีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ถ้าสมมติคุณเติม Close Beta จำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วได้เพชรมาจำนวน หนึ่งแสน เพชรนะฮะ หากใครที่เติมน้อยกว่านี้ก็ลองไปเทียบสัดส่วนดูนะครับ ก็คือสมมติคุณเติม Close Beta ไปจำนวน ห้าหมื่น เพชรนะครับ คุณก็จะได้คริสตัลจำนวน ห้าแสน ใช่ไหมฮะ แล้ววันที่สอง วันที่สาม ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าแสน นั่นเองนะฮะ วันที่สี่ วันที่ห้า ก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าแสน นะครับ คิดแบบนี้นะฮะ ถามว่าทำไมทีมงานถึงทำแบบนี้ผมตอบเลยครับว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าคิดเอาเองก็คือน่าจะเป็นประมาณว่าถ้าได้ Crystal มาจำนวนหนึ่งล้านตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยก็สามารถนำไปซื้อของในตลาดกลางแล้วก็อัพตัวละครได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะก็สามารถอัพตัวละครให้เทพได้เลยตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับทีมงานเขาคงไม่อยากให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างผู้เล่นสายเติมกับผู้เล่นสายฟรีมากนักนะครับก็เลยให้มีการกระจายแจก Crystal เป็นแต่ละวันไปเรื่อยๆนะฮะแต่ไม่แน่นะครับในช่วง Open Beta เนี่ยก็อาจจะมีโปรโมชั่นต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเติม Close Beta ก็ได้นะฮะแต่ก็ต้องเสี่ยงนะครับว่า Open Beta แล้วเนี่ยจะมีโปรโมชั่นดีๆหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามีนะครับอย่างเช่นโปรโมชั่นแบบเติมเงินครั้งแรกจะได้เพชรชมพูเป็นของแถมนะครับอันนี้แบบเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นนี้อยู่นะครับถ้าเติมเงินครั้งแรกนะฮะแต่ถ้าเอาชัวร์ที่สุดก็คือเติม Close Beta ไปเลยนะครับสำหรับคนที่มีเงินนะฮะก็เติมไปก่อนนะครับ หนึ่งพัน สองพัน บาทอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะถ้ามีเงินนะครับ ส่วนสายฟรีเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับเกมนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากสำหรับคนที่เติมเงินกับคนที่เล่นสายฟรีนะฮะคนที่ล่าบอสแล้วมีโอกาสได้ของ rare drop มาเนี่ยก็จะรวยกว่าคนอื่นได้เช่นกันนะฮะดังนั้นข้อแตกต่างมันมีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเท่ากับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อื่นๆที่ผ่านมานะฮะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นการอธิบายนะครับว่าโปรโมชั่นของเกม Ragnarok X Generation ในช่วง Close Beta เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะหากใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เพื่อสอบถามได้นะครับจะพยายามมาตอบให้เร็วที่สุดนะฮะโอเคนะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ